รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีทีเต็มที่เต็มพลัง
นี่นักเรียนการที่เรามาเรียนเนี่ยนะ ศึกษาสูตรของการเล่นตลกเนี่ยนะอยู่ที่นี่นะ
ครับ
บ้านก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ย
ครับ
อยู่กันมา10 ปีแล้ว อยากจะให้ต่ออีกสัก10 ปีออกมา
ครูครับ
เก่ง
มันนานไปหรือเปล่าครับ
อ้าวก็ของมันยากมันก็ต้องงานไง ต่อไปอีก10 ปี
แล้วถ้า10 ปีไม่เก่งเหรอครับครู
อ๋ออย่างนั้นก็ต้อง20 ปีละค่ะ
แล้วถ้า20 ปีไม่เก่งเหรอครับ
ตายเถอะค่ะ จะอยู่ทำไมล่ะคะ
ถ้าเรียนนานอย่างนี้เรารู้สึกว่า
ต่อแต่
ต่อแต่ได้ไหมฮะ
อย่าลบหลู่ผู้ใหญ่โดยการมองสายตาแบบนี้นะ
ใช่ พวกเธอเนี่ยเรียนกันมาตั้งนานแต่เหมือนไม่ได้อะไรกันเลยไม่มีความจำไม่มีการฝึกฝนไม่มีการใส่ใจไอ้คนอื่นเมื่อเท่าไหร่หนูนุ้ย
ครับคุณหลุยครับ
เธอน่ะเป็นนักเรียนที่อยู่ที่นี่นานที่สุดอะฮะเมื่อไหร่เธอจะจบสักทีแล้วออกไปเผชิญโชคข้างนอก
ใช้คำว่า
เคนอย่างนั้นนะคะ
ไปหางานทำ
หาประสบการณ์
ข้างนอกดีกว่าไหมครับไปเผชิญโชคแล้วจะเรียนทำไมล่ะครับ
นี่ทำไมเธอถึงอยู่นานขนาดนี้
ครูครับครูจะว่าผมแก่เหรอครับครูครับไม่มีอะไรแก่เกินเรียนนะครับ
ไม่มีอะไรแก่เกินเรียน
ครับ
แต่แก่เกินไป ที่จะอยู่ที่นี่แล้ว
พูดแล้วเขาดีลำเจียกพูดเพราะๆถึงจะเป็นเด็กนักเรียนนะลำเจียกพูดเพราะๆไม่เป็นไร นี่อันนี้เราแต่งตัวภายนอกมาแล้วแต่งจะไป หาประสบการณ์ใช่ไหมเนี่ยตลกแล้วเนี่ย
ก็กำลังนอนนอนอยู่ครูก็ปลุกเรียกมาสอน
แล้วการไว้แบบเนี้ย
อันนี้เป็นมุกนะอันนี้ก็เรียกเป็นมุกหยอก
ชอบตลกอยู่ท่านหนึ่งครับเจ็บแล้วดังตังไม่เอาครับ ถั่วเหลืองอะไรฮะ
ถั่วและ
ใช่ครับก็เลยจะเอาไว้ครับ
ทีนี้เราก็อยู่กันมานานเดี๋ยวลองเล่นอะไรให้ครูดูหน่อยได้ไหม
โอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับครู
เปิดโอกาสเปิดโอกาสเปิดโอกาส
จริงเนี่ยอยู่กันมาตั้งหลายปีครูไม่ให้พวกผมโชว์ความสามารถกันเลย
นี่ไงนี่ไง
นี่แน่นๆเลยแน่นๆเลย
ผมว่าอั้นมุกกันมานานมาก
เอาละค่ะ
มุกก็สอนกันไปเต็มที่แล้วไหนลอง
ได้ฮะ
ถามเพื่อนๆทุกคนมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจ
ได้ค่ะงั้นโชว์ให้ครูดู
ครูครับเราเป็นตลกไทยเราก็ต้องเน้นภาษาไทย
ดีมาก
ภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่สวยงามไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าเราพูดได้มันก็ดีแต่ภาษาอังกฤษมันดิ้นไม่ได้เหมือนภาษาไทย อย่างภาษาอังกฤษกินเขาพูดว่าไงครู
กินภาษาอังกฤษ eat
eat คำเดียว
ใช่
ภาษาไทยมีทั้งกิน อย่างภาษาอังกฤษตายว่าไง
dead
dead คำเดียว
ใช่
ภาษาไทยมีทั้งตาย ตายโหงตายท้องกลม
ม่องแท่ง
เยอะแยะมากมายครับ
อันนี้เล่นมุกแล้วเหรอ
ไม่ปูให้อาจารย์ดูก่อนครับ
นี่ปูมุกไปแล้วใช่ไหม
ครับ
และตายท้องกลมนี่ยังไงคะ
ตายทั้งกลมนี่ก็ตายตั้งแต่อธิบดียันพานลง
อันนี้ได้เก็บไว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 ้
ครับผม
พลิกแพลง
แต่ที่ผมจะเล่นต่อไปนี้ก็คือผมจะตั้งประโยคขึ้นมาประโยคนึง แต่ให้เพื่อนๆลงท้ายคำว่าหนึ่งทุกคำทุกคำที่ตั้งประโยคขึ้นมาจะต้องมีหนึ่งอยู่ในคำคำนั้น
เอาหน่อยในตัวอย่างสักหน่อยสิ
ยกตัวอย่างอย่างเช่น
เต็มที่เลยนะเต็มที่
วันนี้ผมเดินออกไปปากซอยเรียกแท็กซี่มาคันหนึ่ง
ไปตลาดหนึ่ง
มีเงินอยู่บาทหนึ่ง
เลยซื้อผักบุ้งมาต้นหนึ่ง
แบ่งกับเพื่อนกินคนหนึ่ง
หนูเลยกินไปคำหนึ่ง
ประมาณนี้ครับจะไม่มีคำอื่นมาปนเลยคำท้ายมีแต่หนึ่งทั้งหมดครับ ตั้งใจดูนะครับ
อุ้ยขำแน่เลยแล้วเพีย
พร้อมครับ
ค่ะ
พร้อมค่ะ
มีผู้หญิงผู้ชายคู่หนึ่ง
เดินเข้าไปในป่าป่าหนึ่ง
ผ่านภูเขาลูกหนึ่ง
เดินเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง
เจอบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
กินน้ำไปอึกหนึ่ง
มีเสือโคร่งอยู่ตัวหนึ่ง
เดินเข้าไปในป่าป่าหนึ่ง
ผ่านภูเขาลูกหนึ่ง
เดินเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง
เจอบ่อน้ำบ่อหนึ่ง
มันกินน้ำไปอึกหนึ่ง
ผมเนี่ยครูครับ ผมเนี่ยเดินเข้าไปในป่าป่าหนึ่ง
เฮ้ย
เดินเข้าไปในป่า
มีป่าเดียวเหรอ ก็ไปป่าอื่นดิ
อันนี้มุกเถียงกัน ได้
ผมเนี่ยเดินเข้าไปในป่าป่าหนึ่ง
เจอภูเขาลูกหนึ่ง
เดินเข้าไปในถ้ำถ้ำหนึ่ง
และก็ไปเจอบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่ง
บ่อเดียวกันกับแน่เลย
เลยกินน้ำไปอึกหนึ่ง
หนูเลยเดินไปกินอีกบ่อหนึ่ง
ครับ
เฮ้ มุกอะไรของเธอเนี่ยมันมุกอะไร
มุกไหวพริบนะฮะ
โอ้ยมันมุกที่จืดชืดมากมันปูยาว
มันมุก
มันยืดเยื้อค่ะ
ใช่
เอาอยากดูแบบไหนคะ
อ๋อทางนี้แล้วกันครับครูครับถ้ามุกนี้ยืดเยื้อไปอันนี้เป็นแค่หัวหัวก่อนแต่ว่าถ้าเราเรียงมุกไปเนี่ยหัวหัวนี่ปูพื้นให้แขกเป็นน้ำไปก่อนน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มไปก่อน
จิ้มน้ำจุ้ม
เป็นน้ำจิ้มไปก่อนพอน้ำจิ้มไม่ได้ปุ๊บเราก็แทกด้วยมุกเพลงครับ จัดเพลงโคมคามโคมคามถ้าแขกคุยกันมันจะได้หันมาดูเรา จัดเพลงวันนี้พก
วันนี้พก
วันนี้พกใครร้องได้
ผมร้องได้ครับ
ร้องวันนี้พกได้
วันนี้พกของพี่แอดคาราเบล
คาราบาวร้องยังไง
วันนี้พกพเนจร
วันนี้พกพเนจร
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทานกิน
อาตาเว้ย
อะไรอ่ะ
คนละเพลงแล้วจุ๊บจิ๊บอันนี้เป็นเพลงยายสำอาง
เอาเหรอ
วันนี้พกเป็นอีกเพลงหนึ่ง
ก็เห็นมีวันนี้พกเหมือนกัน
เอาถ้าร้องไม่ได้เอาคนอื่นมาร้องสิโธ่ นี่
นี่
โอ้โหยกไหลมาเลย
สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าไปหยอก
ช่วงร้านมหาสนุก น้องครับ พี่เอาญาติฆ่ายา ยาฆ่าญาติ ญาติฆ่าไข่ไข่ฆ่าญาติ
อยากคุมค่ายาค่ะ
แบบนี้แหละครับยาคุมฆ่ายา
อุ้ยคุณพี่มาถูกที่แล้วล่ะค่ะว่าแต่คุณพี่มีปัญหาอะไรนะคะ
ที่นาของพี่เนี่ยวัชพืชมันขึ้นเต็มไปหมดเลยนะทั้งใบแคบใบกว้างแล้วก็เป็นพวกวัชพืชตระกูลกกอ่ะเต็มไปหมดเลย
ถ้าหญ้ามันโตไวแล้วก็วัชพืชเยอะขนาดนั้นนะคะคุณพี่ต้องปรับด้วยพอราโดค่ะคุมค่าหญ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพใครเขาก็ใช้กันทั้งนั้น
เฮ้ยแบบนี้แหละที่พี่ต้องการจัดมาให้พี่หน่อย
ได้ค่ะ
5 โหล
5โทรหาใครคะ
ไม่ได้โทรหาใครพี่สั่งไป5 โหล
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ฮัลโหลแบบนี้
5 โหลได้ค่ะ
ไอ้จิ๊บ
อยู่
นี่เอง
ไม่ได้เจอตั้งนานเฮ้ยเจอหน้าพี่คิงแบบนี้ต้องมีเรื่องอะไรมาเล่าแบบตลกตลกแน่นอนเลยใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังเลย5 โหล
5 เรื่อง
5 เรื่อง
เอาเรื่องเดียวพอดีกว่า
เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าเทวดาท่านหนึ่งเนี่ยนะกำลังจะพิจารณาคุณสมบัติของผู้ชายสองคนเพื่อให้ขึ้นสวรรค์
แล้วเป็นไงอ่ะ
คนแรกเนี่ยนะเป็นคนขับรถทัวร์ท่านเห็นแล้วท่านชอบมากก็เลยให้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
แล้วคนที่สอง
คนที่สองนี่เป็นพระท่านพิจารณาแล้วให้อยู่สวรรค์ชั้นต้น
อ้าวทำไมงั้นนะ
ก็พอได้ยินอย่างนั้น พระภิกษุสงฆ์เนี่ยโวยเลย
โวยว่าไง
โวยว่าท่าน อาตมาเนี่ยบวชพระมาตั้ง 35 พรรษา
ใช่
เทศนาทำให้คนฟังเป็นล้านๆคนทั่วประเทศทำไมได้แค่สวรรค์ชั้นต้น
นั่นน่ะดิ
ส่วนไอ้คนขับรถทัวร์น่ะทำไมได้ชั้นดาวดึงส์ เทวดาก็เลยบอกว่า
ท่านว่าไง
ท่านพระภิกษุสงฆ์เนี่ยเวลาเทศนาธรรมคนฟังเนี่ยหลับกันหมด แต่คนขับรถทัวร์เวลามันขับเนี่ยนะผู้โดยสารเนี่ยพากันสวดมนต์ตลอดทางไม่ได้หลับเลย
เล่าอะไรทำไมง่วงจังวะนะ
ถ้าหาคงได้สวรรค์ชั้นต้นแล้วมั้ง
น้องตกลงได้ยัง5 โหลได้
ผลิตภัณฑ์สมายสมายเติมความสุขทุกครอบครัว
ดนตรีวันนี้พบมา
เฮ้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  ยังไงยังไง เฮ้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 
ที่เธอโทรเข้ามาทักว่าฉันน่าชีมีชีมีและที่เข้ามาใกล้ๆมึงคิดอะไรชีมีชีมีมันนั่งละหลอดในใจฉันแทบละลายดูดีดูดีมันเขินนะเธอมันเขินนะใจพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ครูครับดนตรีแกล้งพวกผมครับ
ไอ้แก้วอย่าไปแกล้งเขาดิเพื่อนกัน
อย่าแกล้งกันดิครับ
ผมก็ตั้งใจเต็มที่
ครูแก้ววันนี้พกวันนี้พก
แก้วกุ้งกิ้ง
วันนี้พกเลยพี่น้อง
มันต้องโซโล่มาอย่างนี้ก่อน
วันนี้เพื่อนร่วมชาติ
ที่คอมันแห้งที่คอมันแห้งและเอาแต่นอนร้องไห้ ร้องมาทุกวันจนแต่นั้นเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่คืนน้ำตา
แก้วเอ้ย
สองครั้งสอง
เล่นดนตรีมาอย่างนี้ผมร้องกันฮาขนาดนี้แล้วเมื่อไหร่จะจบปะโถจะได้ไปเผชิญชีวิตข้างนอกบ้าง
ไอ้แก้ว
สวัสดีพี่น้อง
จ้าจ้า ไปไปไป
ครูครับ
อะไร
ไม่ได้เป็นที่มันหรอกครับ
เป็นที่ใคร
เป็นที่เนี่ยแหละ
ครูก็ว่าแล้ว
แต่นี่ครูบอกได้เลยนะ คุณอุ้ยเนี่ยเป็นการแสดงที่ธรรมชาติมากไม่ว่าจะท่าเต้นลีลาการแสดงเสียงร้องก็ดีหมดแต่ถ้าคุณเลิกดูได้นะคุณจะเก่งกว่านี้
มานั่งมานั่งไงไปดูดทำความ
คนมา
โอ้ กระโปรง
อ๋อ ไม่ใช่กระโปรง นี่ไม่ใช่กระโปรงค่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อเอาเปิดผิด
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
นี่เมื่อกี้เนี่ยเพลงคาราบาวแต่เรามาทำให้แบบว่าตลกโปกฮาโดยการใส่เพลงนู้นนี้เข้าไปแต่ทีนี้ของจริงครับ เมื่อกี้อยากร้องยายสำอาง
ผมเอง
จุ๊บจิ๊บเลยครับ
ครับ
ยายสำอางร้องคู่กับน้องเค คู่กันเลย
วานิพก
พเนจร
วานิพกพเนจร
ตาบอดแรบร้อนมาขอทานทานกิน
ตาบอดแรบร้อนมาขอทานทานกิน
ตาแกบอด
บอดข้างไหน
เฮ้ย ถามทำไมล่ะขอรัดไปสิ
เอาแล้วสรุปตาไหนบอด
ตานี้บอด
ตานี้บอดไม่เป็นไรตาหน้าเล่นใหม่
ไม่ได้เล่น
ร้องไม่เป็นก็
ตัวกระเทือน
นี่ต้องเจอวีวี นี่
สะดุ้ง
วานิพกพเนจร
วานิพกพเนจรมา
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทานกิน
ตาบอดแรมร้อนมาขอทานทานกิน
ตาแกบอด
ตา
มองไม่เห็น
แต่มองเห็น
นี่ครับเป็นอย่างนี้นี่คู่นี้เขาจะเก่งเรื่องเพลง
และมีคู่อื่นไหม
แต่ถ้าคู่นี้ฮะเก่งเรื่อง ดนตรีและก็เรื่องรำทางไทยครับ
ศาสตร์ไทยค่ะนี่เลยค่ะ
อุ้ยกับน้องแนทครับ
อุ้ย
คนนี้เก่งเรื่องดนตรีไทยครับ เก่งเรื่องดนตรีไทยเธอจะตีฉิ่งดีมาก
โอ้
ฉิ่งเนี่ยมันมีหลายชั้นนะครู
ครูก็ไม่ได้สอนในโรงเรียนแล้วเขาไปแอบตีที่ไหนมา
เอ้าเดี๋ยวนี้มันมีโทรศัพท์ดูครับ
ออนไลน์ออนไลน์
ศึกษาได้ตลอดเลยเขาไปจำมือฉิ่งสุพรรณมาครับ
อ๋อเป็นคนสุพรรณ
น้องแนทนี่ถนัดฉิ่งมาก
แต่ขอลองดู
ฉิ่งนี่มีกี่ชั้นครับ
อ๋อฉิ่งก็มี3ชั้น
3ชั้น
ใช่
จะฟังชั้นไหนก่อนครับ
เอา3ชั้นก่อน
3ชั้น
ชิงแงงแงงแงงหลังเอาหนึ่งสอง
ต่อไปครับ
2ชั้น
2ชั้น
ชิงแงงแงงนั่นเห็นป่ะ
ชั้นเดียว
ไว
ครึ่งชั้น
ครูครับชั้นครึ่งครู
ให้ปูเอง ไม่การจะ บ้าปะเนี่ย นี่แกทำให้ครูเคิมนะ เล่นเองก็ปูกันเอง
ได้
ไม่เป็นไรครึ่งชั้นชั้นครึ่งก็ฉับชิงชิง
แป๊บเดียวให้ปูซะแล้ว
ได้ จัดให้ครูดู3ชั้น3ชั้น
งับเห็นไหม
2ชั้น
ชิงแงงแงง
1ชั้น
หน้าหนึ่ง
ชั้นครึ่ง ครึ่งชั้น
จัก
ไม่มีชั้น ไม่ต้องตีครับไม่มีชั้นครู
อ๋อเก่งมากเก่งมาก
อันนี้ฮามากเลยแต่ถ้ารู้จักโยนไม่มีชั้นเนี่ยมันจะฮากว่า
ต้อง
ขว้างใส่เลย
ไม่ได้ฮะผมว่าตรงเนี้ยมุกคนดูมันอาจจะ นึกออก
รุนแรงเกิน
โยนใส่เบ้าตาครู
ไม่ได้
อันนี้แบบเซอร์ไพรส์
แล้วแต่จะเล่นแล้วกัน
อันนี้เล่นดนตรีแต่มีคนลำเดี๋ยวผมร้อง
ไหน
ได้
อุ้ยครับเขาจะลำแล้วผมจะร้อง
ได้ครับ
ลาวดวงเดือนครับ โอโอละจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหมวงก็จะสวยมากเพราะว่าที่บ้านลิเกหมดเลยเนาะ
ลิเกทั้งบ้าน
พ่อหรือแม่เป็นลิเก
พ่อครับ
พ่อเป็นก่อน
พูดเพราะ
แล้วก็
แม่ติดพ่อมา
แม่ไปติดพ่อคุณพ่อ
เขาก็ติดกันเรื่อยๆ
แม่ติดพ่อ
เพราะว่าอยู่ในบ้านไม่เคยซ้อมมุกนี้
ใช่ครับ
พอโยนแบบปุ๊บเนี่ยอาจจะ
จะพูดกักหน่อย
อันนี้ของขาดแล้วก็ลิ้นแข็งเลย
ไม่ไปตาม feel ผม
ลิเกเป็นตลกตลกตลกตาม feel ค่ะ
น้ำปลาร้าปรุงรสต้มสุกตราเชิญยิ้มผลิตจากปลาทะเลสะอาดอร่อยเข้มข้นทุกเมนู
วงนี้จะสวยเอาแค่จะไปทำไงจะไป เห็นไหมลำสุดเขาเรียกร้องสุดคำลำสุดแขนจะไปลูกจะไปจะไป จะมา หวาดเข้ามาฮะจะไป จะมา ไปไปมามา
ลิเกไม่ใช่ตำรวจจราจร
โบกรถกัน
ได้มั่นใจ
ท่องมาต้องนานท่องมาต้องนาน
เกือบแล้วนะ
จะไป นี่จะมา จะอยู่จะอยู่ จะตายจะตายเฮ้ย
ชี้มาอย่างเงี้ย
มันเป็นมุกครับครูครับถ้าชี้ไปพวกเดียวกันมันไม่
ดีมากอันนี้เป็นมุกเล่นกับคนดู
ถูกต้องครับต่อไปฮะเดี๋ยวผมจะร้องอุ้ยลำและน้องแนทตีชิง
อ๋อ
โอโอโอเนี่ยเห็นไหมโอ
ใจครับ
แล้วเขาจะไปไหน
รู้แล้ว
โอ้เคยที่วันนั้นซ้อมให้ดูโอ้อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไปยกอย่างนี้ซะล่ะ
เป็นแปลงเป็นท่อนแรกครับเป็นท่อนแรกแล้วเป็นท่อนสองด้วย
เกินนิดหนึ่ง
โอหนึ่งโอสอง
3 4โอโอละนอ ติ้ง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  ดวงเดือน เอ่ยชี้เลยฮะลำตามร้องเลย
เดือน
อ้าว พี่ มาว้าว เอ้าพี่มาว่า
อายทำอะไรคะคุณ
คุณเจริญ
อะไรคะเมื่อกี้ทำอะไร
ก็ลำตามร้องไง
เป็นไงครับผู้ใหญ่
ทุกคนทั้งหมดแถวตรง ให้ครูคอมเมนต์ครับ
มันก็ได้นะคะแต่คุณเอามุกแต่มุกเก่าๆมาเล่นกันแบบนี้มันเรียกมันไม่พัฒนาสมองค่ะ
อยู่ไปอีกตั้ง20 ปีเนี่ย
เราต้องเล่นยังไงถึงจะตลกอะคะครู
ตลกก็ต้องตามยุคตามสมัยค่ะอะไรที่มาใหม่แล้วเอามาดัดแปลงยังมีเพลงใหม่เข้ามาแล้วก็มาดัดแปลงอย่างเพลงที่ดังตอนนี้มีเพลงอะไรที่เด็กๆก็ร้องได้
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบด
ทรงอย่างแบดอย่างเงี้ยเราเอามาดัดแปลงให้เป็นมุกสิลองคิดกันสิ
หนูทำได้ค่ะหนูทำได้ ร้องเนื้อทรงอย่างแบดแต่เปลี่ยนทำนอง
โอ้ย
ทำนองอะไร
เอาเป็นทำนองสรพัญญะค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือทำนองสวดมนต์ของทางภาคอีสาน
เธอร้องได้เหรอ
ร้องได้ค่ะ
ร้องคนเดียว
ร้องกับเพื่อนค่ะ
ใคร
พวกนี้แหละค่ะเนี่ย
ถามกูยังเนี่ย
ร้องได้ค่ะ
ได้แน่นะ
ได้ค่ะ
ทรงอย่างแบด
แซดอย่างบอย
ทำนอง
สรพัญญะ
ลองดู
ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอบ่อินกับผู้ชายแบดบอยทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอบ่อินกับผู้ชายแบดบอยเธอบ่อินกับผู้ชายแบดบอย
แบดบอย
เฮ้ย
แบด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 บอย
สุดยอด ออกจากบ้านไปไหม
ชอบอะไรทำไม
นี่ลำเจียก
อะไรไม่ดีก็คอมเมนต์มาสิครับ
คอมเมนต์ลำเจียกเธอจัดการหน่อยดิ
ฉันบอกเธอตรงๆนะ พวกเธอเนี่ยเป็นตลกที่ ก็ถือว่าวัยรุ่นนะ มีสมอง
นี่ครูแต่งตัวออกจากบ้านตั้งแต่พศ 2500 ป่ะเนี่ย
นี่ไงคำอำเธอก็ยังไม่คม
ลูกอำยังไม่ได้
แต่งขนาดนี้เธอก็ยังอำไม่ถึง โอ้ยผู้ใหญ่คะ ผู้ใหญ่คะรวมกันหมดแล้วค่ะ ที่อินเดียน่ะ ใช้เสร็จแล้วไปไหนเอาเขาบอกสกปรกก็ทิ้งไปเราก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเป็นประเทศไทยก็ไม่ทิ้งค่ะเขาเอาไปเข้าเครื่องรีไซเคิลเขาทำเป็นหมากฝรั่งส่งไปขายอินเดียค่ะ เพราะนั่นแหละต่อยกันกุ้งกระจายนะคะ
นี่ลำเจียก
ครูครับให้ผมขำช่วงไหน
นี่ไง
ช่วงเปลือกกุ้งหรือว่าช่วงฝรั่งอะไร
อันนี้ไม่มีอะไร อคติ อคติคนเราอะถ้าจ้องดูไม่มีตลกขนาดไหนที่ไปเล่นมีคนดูมาต้องจับผิดขนาดนี้หรอก